กินส่ำเหื่อส่ำแฮงเฮา ส่ำเฮาเฮ็ดได้เนาะ เฮาเฮ็ดได้ส่ำใด เฮาก็กินส่ำนั่นแหละ ส่ำเหื่อส่ำแฮงเฮาแหละ เฮาหาเงิน เงินเฮาได้ส่ำนี้ เฮาต้องกินประมวลนี้ ประมาณนี้ กินเกินก็บ่ได้เนาะ กินเกินเฮาก็หมด ว่าซั่นซะ คันกินให้หมดก็หมด คนเฮาสิมีเงินเดือนน้อย หรือเงินเดือนหลายก็อย่า ถ้าใช้เงินบ่มีเหตุผลน่ะ มันก็หมดนะ มีหลายก็ใช้หลาย คือคนว่าหั่นแหละ หาเงินได้ 10 ปัจจัยมื้อละ 20 มันก็บ่ได้เนี่ยนะเนาะ แม่หมอนหาจ่ายเงินน่ะมีเหตุมีผลนะ เฮาต้องคำนึงตัวเฮาเอง ว่าเฮาเจ็บไข้มาเด้ เอาเงินมาแต่ไส เฮาป่วยคู่มื้อเฮาก็กินยา เฮาก็ต้องซื้อยากินเพื่อสุขภาพตัวเอง เมื่อใดเมื่อยหลายก็ไปซื้อแนวมีเหื่อมีแฮงมากิน หวานๆ เย็นๆ มากินเนาะ ว่าซั่นซะ บ่แม่นว่าเฮาสิปล่อยตัวเองให้อดอีหลีหั่นก็บ่จำเป็นว่าให้อด ประหยัดก็อย่าประหยัดเกิน ผู้บางคนนี่ประหยัดเงินนี่ประหยัด นี่เฮือนนี่ ต่อไปนี่ ประหยัดขนาดกินนี่ ปลาทูตัวหนึ่งมาปิ้งป่น กินกับผัว เมียสิประหยัดขนาดเลยแหละ เมียบอกแนวใดก็แล้วแนวนั้น หาเก็บผักเก็บผักมานึ่งมาลวก ซี้นแห้งตอกหนึ่ง <laughs> ซี้นแห้งตอกหนึ่ง กินคนละเส้นกับผัว อิ่มๆ บ่จักหมดแล้วก็คือแล้ว <laughs> แม่หมอนเห็นกับตาเลยได้นี่ นี่เฮือนต่อๆ กันไปนี่แหละ <laughs> ประหยัดเกินโพดอะไรก็ได้ แม่หมอนเฮ็ดบ่ได้ คันแบบนั้นนะ คนเฮาน่ะ จั่งใดก็อย่า ให้มันอิ่ม เหลือกินจั่งว่าอิ่มนะ